สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนฤดีทิวา และเด็กหญิงเกลดินมานาชาติ พวกหนูอยู่กลุ่มขนมไทยงานอาชีพ โรงเรียนบางไก่เถื่อนตันติวิสิษฐประชานุกูล วันนี้พวกหนูจะทำขนมชั้น ฟักทองกาแฟ วัสดุมีดังนี้ หนึ่ง กะทิ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม สอง แป้งมัน สองร้อย กรัม สาม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัม สี่ แป้งเท้าเยม่อม ยี่สิบห้า กรัม ห้า น้ำตาล สามร้อยห้าสิบ กรัม หก ฟักทอง กาแฟ ใส่ตามชอบ สุดท้าย พิมพ์ขนม วิธีการทำขนมน้ำเชื่อม โดยละลายน้ำตาลกับกะทิ สอง เทแป้งเท้าเยม่อม ที่ปั่นแล้ว อันนี้บ้างวะ เทแป้งเท้าเยม่อมผสมกับแป้งข้าวเจ้า และแป้งมัน สาม เทกะทิลงทีละน้อย พร้อมนวดให้เข้ากันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะคะ แล้วก็เทน้ำตาลที่ผสมกับกะทิลงไป แล้วก็เทกะทิที่เหลือนะคะ ลงไปให้หมด นวดให้เข้ากัน สามถึงห้า นาทีนะคะ นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากรอง กรองแป้งเสร็จแล้วนะคะ แบ่งแป้งออกเป็นสามส่วน ก็จะได้สามส่วนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำฟักทองลงไปในส่วนที่หนึ่ง คนให้เข้ากัน ส่วนที่สองก็จะเทกาแฟลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แม่พิมพ์มาเรียงใส่ซึ้ง นึ่งจนน้ำเดือด และเทแป้งลงในแม่พิมพ์ทีละชั้น สลับสีกัน ชั้นละ สองถึงสาม นาที จนครบหกชั้น เมื่อขนมสุกแล้วนำซึ้งลงจากเตานะคะ
หยิบขนมออกจากซึ้งที่หนัก
หยิบขนมออกจากซึ้ง
พักไว้ พักไว้ให้เย็น
พักไว้ให้เย็นและค่อยนำมาแกะนะคะ พอขนมเย็นแล้วก็แกะออกจากแป้นพิมพ์นะคะ